และแน่นอนนะคะหนึ่งหน่วยงานที่ตอนนี้คำถามเนี่ยก็มีเข้าไปเยอะ แล้วก็ต้องออกมาชี้แจงก็คือกรมบังคับคดี เพราะว่าพอมีเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยหลายๆคนที่จะซื้อบ้านจากกรมบังคับคดีก็จะมีคำถามว่าแล้วมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ
เออจะต้องไปเผชิญหน้ากับเจ้าของบ้านเดิมอีกงี้ไหมอืม
นะคะเพราะว่าถ้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีกรณีพิพาทในลักษณะ
ครับ
คือไม่ได้ถึงความรุนแรงแบบนี้แต่มันก็จะมีกรณีพิพาทเนี่ยเกิดขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ทางกรมบังคับคดีก็เลยออกมาชี้แจงนะคะย้ำว่าถ้าไปซื้อทรัพย์มาจากกรมบังคับคดีที่เขามีการขายทอดตลาดไปแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่าเจ้าของเดิมเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไม่ยอมย้ายออกมันก็มีช่องทางอย่างคนที่ไปซื้อมาผู้ซื้อรายใหม่เนี่ยสามารถที่จะไปร้องขอต่อศาลเพื่อให้เจ้าของเดิมเนี่ยเขาย้ายออกได้แล้วก็ยังมีขั้นตอนของการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อหาทางออกร่วมกันได้นะคะไปฟังการชี้แจงข้อมูลนี้เพิ่มเติมนะคะจากทางอธิบดีกรมบังคับคดีค่ะคุณทัศนีเป่าอินนะคะบอกว่ากรณีที่ผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดของกรมบังคับคดีแล้วมีการชำระราคาค่าซื้อทรัพย์คือจ่ายเงินอะไรโอนกรรมสิทธิ์อะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ใช่ครับ อืม
แต่ต่อมาเนี่ยผู้ซื้อพบว่าเจ้าของเดิมรวมถึงถ้ายังมีคนอาศัยอยู่ในทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยผู้ซื้อสามารถไปร้องขอต่อศาลเพื่อขอให้ศาลมีหมายบังคับคดีให้เจ้าของเดิมเขาย้ายออกไปโดยไม่ต้องฟ้องเป็นคดีใหม่ แต่ถ้าหากเจ้าของเดิมยังไม่ยอมย้ายออกผู้ซื้อเนี่ยก็สามารถยื่นคำร้องขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีรายงานศาลเพื่อขอให้ ออกหมายจับเจ้าของเดิมรวมถึงบริวารก็คือหมายถึงอาจจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เป็นยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ย
ครับ
อธิบดีบอกว่าสามารถขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีรายงานไปที่ศาลเพื่อให้ออกเป็นหมายจับได้นะคะซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายบัญญัติไว้ นอกจากนี้หากผู้ซื้อประสงค์ที่จะให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเชิญเจ้าของเดิมมาเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันก็สามารถทำได้ในขณะเดียวกันเจ้าของเดิมก็สามารถขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีจัดเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้ซื้อได้เช่นกันค่ะคือก็อธิบายว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อใหม่หรือเจ้าของเดิมเนี่ยสามารถติดต่อเจ้าพนักงานเพื่อให้เกิดการเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้แล้ววิธีดังกล่าวก็อาจนำไปสู่การระงับข้อพิพาทด้วยความสมานฉันท์และเป็นที่พอใจของทุกฝ่ายโดยที่ไม่ต้องดำเนินการบังคับคดีทั้งนี้ถ้าต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทอะไรต่างๆเนี่ยนะคะสอบถามได้ที่สายด่วนบังคับคดีนะคะโทร 1111 ต่อ 79 หรือค้นหาข้อมูลได้จาก www.led.go.th